พรรคส้มเองก็บอกว่าแม่ทัพบุญสินก็เป็น IO
ผม IO เพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองชาติศาสนามหากษัตริย์และประชาชน ผมก็ยอมเป็น IO ครับ คิดให้ดีนะครับที่จะมาด่าผมตำหนิผมคุณคิดให้ดีซะก่อน เพราะว่าผมไม่มีอะไรที่จะ ทำ เพื่อที่จะเอาผลประโยชน์ส่วนตัวไม่มีมีแต่ประโยชน์ส่วนรวม แล้วก็เพื่อพี่น้องเพื่อลูกหลานเราเท่านั้น เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่จะพูดนี้คิดให้ดีซะก่อน เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันมีคำตอบในตัวของมันเอง แน่นอนแหละครับ ผมอยู่งี้กับพี่น้องประชาชน ผมไม่ได้เอ็นเอียงไป พรรคใดพรรคหนึ่ง ผมไม่ได้เข้าสีใดสีหนึ่ง แต่ผมอยู่กับพี่น้องประชาชน ผมจะต้องไปพูดให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย ให้เขาคิดได้ ให้เขามีสติ มีปัญญาที่จะเลือกที่จะเดินเลือกที่จะพาประเทศไทยเนี่ย ไปทำในสิ่งที่ดี ให้กับประเทศชาติของเราในอนาคตให้ได้ หนึ่งเป็นนักการเมืองที่ดีเสียสละเพื่อส่วนรวม ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง สองคนในชาติต้องมีคุณธรรมประกอบความรู้ด้วย สามความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพี่น้องคนไทยผมพูดอยู่แค่นี้ครับ แล้วก็เป็นกลางตลอด เพราะฉะนั้นท่านใดที่จะพูดนี่ คิดให้ดีซะก่อน ผมเป็นห่วงนะครับ แล้วก็อยากให้พี่น้องคนไทยนี่ผมอยู่กับพี่น้องคนไทยด้วยความเป็นกลาง นะครับ เป็นกลางผมไม่รู้ว่าพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ ท่านอาจจะชอบนักการเมืองท่านนี้ก็เป็นเรื่องของท่านอยู่แล้ว แต่ว่าคราวต่อไปเนี่ยถ้ามีการเลือกหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะเชิญชวนให้พี่น้องเนี่ย ใช้สติแล้วก็ใช้ปัญญาในการเลือกเท่านั้นเองครับ อันนี้คือสิ่งที่เราทำแต่เรื่องที่ว่า IO นั้นก็แล้วแต่แต่ละท่านจะคิด แล้วแต่ความคิดของเขาเพื่ออะไรนั้นผมไม่แน่ใจ แต่ผมสิ่งที่ผมทำเพื่อแผ่น